ผมมีเวลาเพียง 7 วันเท่านั้น โดยที่ผมต้องเป็นมนุษย์ และหลังจากวันนั้นผมจะกลายร่างเป็นแวมไพร์ทันที โอเค ก็ฝากติดตามกันใน Minecraft โลกที่ต้องใช้ชีวิตเป็นแวมไพร์100 วัน วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย ตัดต้นไม้ craft pickaxe craft ขวาน แล้วก็ขุดกล่องครับ หนีไปยันชมพูทวีปล้อเล่น โอเค ก็ขุดกันต่อเลย คือทุกคนที่ดูคลิป Minecraft นี่ก็น่าจะเบื่อการตัดต้นไม้แล้ว อันนี้พี่จะพยายามไม่ insert การตัดต้นไม้นะ พี่จะเปลี่ยนไปตัดแกะแทน เฮ้ย ทุบแกะ เฮ้ย ฆ่าแกะ เฮ้ย ถูกแล้วเล่นมุกอะไรเนี่ย โอเคนะครับ ก็ฆ่าแกะสำเร็จหลังจากนั้นพี่ก็ทำการขุดฐานนะ ซึ่งฐานที่อยู่ข้างบนแบบภูเขาพวกภูเขาหิมะนะครับ จะเยอะมากนี่ ขุดแบบไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียวเชียว โอเคครับ ผมก็ทำการฆ่าแกะอีกหนึ่งรอบ เพื่อว่าเตรียมครับลงสุ่มนะ เพราะผมอะมีเชื้อแวมไพร์ด้วยเว้ย พอวันที่ 7 ผมจะกลายเป็นแวมไพร์ทันที ดูจากมุมขวาบนได้นะครับ มันจะมีไอคอนอะไรบางอย่างนั่นแหละ แวมไพร์ โอเคนะครับ ลงเข้าไปนะครับ ก็จะเจอฝูง creeper มากมายเลยนะ แล้วก็แวมไพร์นะครับ ก็หนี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 นะครับผม หนีเป็นแบบการแบบกายกรรมไปแบบไปขุดเหล็กไง ก็ทำการจะ craft เป็น pickaxe ที่เรียกว่า pickaxe หินนะครับ หรือเรียกว่า stone pickaxe แล้วก็ craft เป็นขวานนะครับ เป็น stone axe หลังจากนั้นก็ขุดกันเลย ข้างล่างก็จะมีแวมไพร์หลายตัวหน่อยนะ ชื่อแวมไพร์เนี่ยเขาจะเป็นพวกชอบเกี้ยวพาราสีนะครับ เจอม็อบตัวไหนไม่ได้เลย แบบแม่งจะเอายันหมูอะเอาง่ายๆนะครับ ก็ขุดเหล็กไปเหล็กก็ตกลงข้างล่างอ่ะ เหล็กตกลงข้างล่างตลอดนะครับ ก็ขุดลงไปข้างล่างนะครับ จะมีฐานนะ โอ้ ใครเนี่ย โอเคครับ ผมพยายามขุดที่จะลงไปตี creeper นะ ลิ้นอาจจะพันนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนะที่นี้ด้วย เพิ่งตื่นด้วยแหละส่วนหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตุ้ม โอ้โห หลายตัว หลายตัว หลายตัวโคตร 3 ตัวเก็บไปนี่ครับ โอเค ยังไม่ตาย 2 ตัวนะ ก็ปากลัวไปหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอือก โอเคนะครับ คือ hardcore ไม่น่าไหวนะ ก็ไปเป็นนั่นๆกันเลยทีเดียวเชียวไป ปกติ Survivor ก็ต้องขออภัยด้วย คือเล่นกากแต่ อยากทำหน้าปกคลิปเป็น hardcore ไง <laughs> ก็เก็บเบอร์รี่กันเลยนะ ซื้ออันนี้ก็ไปผจญภัยมานิดนึงแล้วล่ะ แต่ถ้าจะตัดไม้ให้ดู ขุดก้อนหินให้ดูมันก็จะน่าเบื่อเกินไปใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เลย คือ AFK บ่อยมากบอกเลย ตอนเล่นเนี่ย อยู่ๆก็หิว อยู่ๆก็อะไร ก็จัดการแขกมาเยือนนะ แล้วก็ขุดเหล็กกันเลย เพราะว่าก็ต้องเริ่มขุดเหล็กใหม่ทั้งหมดนะ แต่ไม่ว่าจะไปทางไหนผมก็เจอแต่ไบโอมนี้ ช่องแคบมาลากายังไงล่ะ <laughs> โอเค ตีซอมบี้กันเลยฆ่ามันเลย ตาย โอเคก็ขุดเหล็กกันต่ออันนี้ผมก็เจอแวมไพร์สุดหล่อนะครับคือเจ๊ชอบอ่ะเจ๊ชอบนะเจ๊ชอบโอเคแวมไพร์มันตกไปเลยนะครับก็ ขุดเหล็กต่อได้กันคือมันก็ยังไม่ตายดอกก็ปล่อยมันไป โอเคนะตอนนี้ผมก็ craft เป็น สิ่งที่เรียกว่าเตาเผาโอเคนะครับก็จะไปขุดถ่านเลย ต้องให้มันมีความมี energy หน่อย นะ เดี๋ยวการพากย์มันจะน่าเบื่อเกินไป โอเคนะครับเหมือนมันปีนขึ้นมาพร้อมดาบเอ้ยมึงตายด้วย โอเคนะครับตอนนี้พี่กายมันสำเร็จนะโอเค ชอบตะโกนเป็นอะไรก็ไม่รู้ก็กินเบอร์รี่แก้หิวหน่อยละกัน โอ้ ตกลงไปไอ้ skeleton เนาะอันนี้มันก็แบบเจอแวมไพร์ที่มีหัวใจขึ้นนะมันหลงรักพี่นะคือแวมไพร์เกย์อะแวมไพร์เกย์ มาดิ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  มาดิ คือก็รอให้มัน drop ฟันแวมไพร์หน่อยนะ ก็ไม่จำเป็นนะก็มีเชื้อแล้วอะ ทำไมหรอ โอ้มันก็ไม่ drop เลยเนาะ ก็ขุดถ่านกันแล้วกัน ถ่านหมดพอดีเลยนะครับ โอเคก็ ไปขุดทรายเพื่อทำเป็นกระจกนะเพราะมันต้อง craft เป็นขวดนะครับก็ ขวดนั่นแหละ ก็ขุดสักพักเลยนะให้มันได้ปริมาณหนึ่งแล้วก็กลับไปเผาซะ ให้มันกลายเป็นกระจกยังไงล่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม craft เป็นชุดก่อนแล้วนะให้มันดูแข็งแรงขึ้น โอเคครับหลังจากนั้นจะ craft เป็นไม้ stick นะก็ไม่ยากนะครับว่าผมจะ craft เป็นอะไรผมก็ต้อง craft เป็น pickaxe แล้วก็ขวานอยู่แล้วเนาะแต่ ขวานไม่ได้นะครับก็เลย craft เป็นดาบแทนอย่างนั้นก็โจมตีได้เหมือนกันแหละก็ช่างหีแม่งอุ้ย โอเคนะครับก็เจอแขกผู้มาเยือนนะอยากลองดาบอยากลอง energy ดาบนะครับ ก็กินเบอร์รี่สักหน่อย ก็ขุดเหล็กกันต่อเลย ดูเหมือนว่าเหล็กในที่นี้จะมีก้อนเดียวแล้วก็เจอเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นนักล่าแวมไพร์หรือเปล่านะคือปกตินักล่าแวมไพร์มันจะลงท้ายด้วยว่า hunter vampire hunter อะไรแต่มันนี้ไม่มีแต่เป็นคนธรรมดา หรือเป็นแวมไพร์ที่รูปหล่อเหมือนผมวะเอ้ย โอเคมันโจมตีผมเลยคู่เลยเพราะตอนนี้ผมจะมีเชื้อแต่ผมก็ไม่ได้แปลงร่างนะครับมันยังไม่เห็นผมเป็นเพื่อนเอื้อ โอเคนะครับวันที่8เนื้อแน่นอนว่าวันเนี้ยมันจะเป็นวันที่ผมจะกลายร่างเป็นแวมไพร์นะก็ ผมก็ได้มาตั้งถิ่นฐานที่หมู่บ้าน NPC กันเลยโดยเชียวเพราะว่า มันมีเลือดที่ดูดเยอะไงล่ะผมชอบดูดนะครับ ก็ปกติผมจะฆ่าแวมไพร์เอ้ยผมจะฆ่าเป็นนี่ไปแล้วนะฆ่าเป็น NPC ไปแล้วแต่ ก็ช่างมันเลยครับเพราะว่า ผมต้องกินเลือดมันอันนี้ก็ set spawn สักหน่อยนะ โอเคนะครับหลังจากนั้นผมจะมา สร้างเฟอร์นิเจอร์เพิ่มนะครับ craft เป็นกล่อง craft แน่นอนกล่อง craft คือก็ลืมไว้ที่ถ้ำมาแหละเอาง่ายๆ เป็นไปได้ก็ขี้เกียจขุดแล้วก็พกมายังไงล่ะ แล้วก็ craft เป็นแน่นอนครับต้องเป็นเตาเผาแน่นอน โอเคครับหลังจากนั้นผม craft เป็นไม้ stick นะแล้วก็เตรียมตัว craft เป็น pickaxe นะครับ โอเคตอนนี้ผมกลายร่างเป็นแวมไพร์นะ ผมก็ได้เตรียม craft แท่นบูชายัญในวันที่9ถึงวันที่15เลยคือวันนี้จะเป็นวันที่ฟาร์มล้วนๆนะครับฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล4เลยครับ ก็ต้องฟาร์มเลือดอ่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่า เลือดมันต้องฟาร์มไหมก็กดปุ่ม V นะครับเพื่อที่จะกัดคอ ติดเหลืองไอ้เหี้ย โอเคนะครับตอนนี้ก็ <laughs> มันนอนอยู่แล้วก็ไปขุดเตียงแม่งเลยเพราะว่าบางทีปลุกแล้วมันก็ลงไปนอนใหม่ไงก็ เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด คือมันต้องทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วแบบแท่นบูชายัญเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ละทีอ่ะอย่างน้อยอ่ะกูบอกเลยตอนนี้มันก็สามารถแพร่เชื้อแวมไพร์นะเหมือนกับเราเป็นซอมบี้นะครับก็แบบกัดแล้วมันก็จะแบบ มีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างนะแล้วก็ดูดเลือดนอกจากมันจะแก้หิวเรามันก็จะแบบเพิ่มเลือด นะครับใส่ขวดแล้วก็เอาขวดไปเติมในแท่นบูชายัญนะ ที่เราเจอตอนนี้นะครับจะเป็น iron golem นะครับคือมันฆ่าผมจะตายแล้วไงแต่ มันก็ต้องเสียโง่ให้ผมอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นเกมเมอร์ที่ฉลาดที่สุดเลยครับไม่เคยตายไอ้กัส never die จริงๆเลย มันอยู่ตรงกระจกอย่างนี้ทำยังไง <laughs> อยู่ๆก็แกว่งเท้าหาตีนะไอ้แกว่งเท้าหาเสี้ยนเฮ้ย เหี้ยอะไรวะลืมเอาไปว่าอะไรหาเสี้ยนหาเสี้ยนนี่แหละครับ ก็ตีมันรัวๆไปเลยสิ ตายแล้วนะก็ออกไปวันนี้พี่เผลอไปกดปุ่มอะไรก็ไม่รู้มันเป็น Vampire Village Raid Villager Raid นะครับ Village Raid ก็สามารถดูเลือดหมูได้อันนี้ก็ได้เวลาเติมนะก็ได้มาพอสมควรแล้ว โอเคโอ้โหแล้วเติมเทียที่อย่างน้อยนี่คือสาเหตุที่วันที่9มันลากไปถึงวันที่15นะคือมันนานพอตัวเลย เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะฟาร์มอยู่ที่นี่นะครับจนกว่าพี่จะเลเวล4แล้วพี่จะค่อยออกไปเนาะ โอเคตอนนี้ก็ได้เลเวล2มาแล้ว ก็ยังไม่ได้เช็ค skill นะพี่คิดว่าพี่จะเช็ค skill ต่อเมื่อ พี่เจอพี่โตครับ พี่โตกับแวมไพร์ทั้งสองก็ฆ่าแม่งเลยสิครับ เอ้าแวมไพร์ก็ฆ่าพี่ไว้ แวมไพร์ก็พยายามจะฆ่าพี่นะครับคือพี่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวพวกนี้มันคือตัวอะไรแต่ หรือมันเป็นเจ้าพ่อแวมไพร์วะก็ดูเล่นหมูกันต่อเลย แล้วก็ไซคอฟาร์มสักหน่อยนะครับก็กลายเป็นแวมไพร์หมดนี่ก็คือเตียงใหม่นะครับเป็นเตียงสำหรับแวมไพร์นะ นอนแล้วจะไปสู่ความเวิงว้างอันไกลพ้นทันทีอันนี้ก็ต่อเติมบ้านนิดหน่อย ก็ไม่ได้จะอยู่ที่นี่หรอกครับแล้วก็อยู่ๆมีผีหาซาตานเกิดขึ้นที่นี่นะครับเป็นสัมภเวสีนะพี่ก็ฆ่าแม่งหมดเลย ก็นอนสักหน่อยนี่เป็นที่นอนที่รู้สึกเท่มากเลยนะตั้งแต่เล่น Minecraft มา ก็น่าจะได้ละแอปเป็นเลเวล4แล้วสินะ โอเคเอ้ยเลเวล3หรือเลเวล4วะ อ๋อโอเคอย่างนั้นพี่ก็ต้องไปสู้นี่นะครับอันนี้คือ hunter ของแท้นะนี่ คือมันจะมีตัวที่โหดกว่านี้แหละแต่ ไอตัวพวกนี้มันกากไงพี่ก็เลยล่าหาเกลือนะครับก็คือเกลือจริงๆแหละ ฟาร์มมาอย่างเยอะแต่ใช้ได้แค่นี้โอเค วันที่16ถึงวันที่18นะครับพี่ต้องออกหาล่านะครับพวก เลือดของแวมไพร์นะครับเป็นพวกแบบ level booster คือสามารถเอาไปอัปเกรดเป็นค่าพลังของพี่ในเลเวล5ได้นะ โอเคตอนนี้พี่เจอ hunter นะครับพี่มีแผนการชั่วร้ายนะคือต้องบอกก่อนนะมันแปลงร่างเป็นค้างคาวได้คือลืมพูดไปเลยอะแต่น้องๆก็น่าจะเห็นแหละก็เตรียมฆ่าสไปเดอร์แมนเปิดโหมดฆ่าไม่ยั้งโอเคเลยแคนทีน อันนี้ชื่อโหมดพี่ชื่อแคนทีนนะคือพี่ไม่ได้อ้างอิงจากหนังนะพี่คิดเอง โอเคตายซะ ตายซะ ตายซะ โอเคนะครับตอนนี้เจอแม่มด อุ้ยมันจะกำลังจะปายาใส่พี่ปาไม่ทันแล้วสิ โอเคครับสักพักพี่ก็เจอนะคือไอ้นี่นี่เอง ตายซะอุ้ยมันกางปีกใส่พี่ครับบาบิลอนบาบิลอนบาบิลอนโอ้โหตีแรงมากเห็นข้างล่างไหมครับพี่ขึ้นชีพได้ รอสักพักเลยเพราะมันนานอยู่นี่ก็รอมาสักพักครับ วิ่งหนีสิครับรอที่อะไร วิ่งเลยครับสำหรับวันที่16ถึงวันที่18นี้ โอเคตอนนี้พี่เจอเห็นนางพญามาโดนลุมอยู่นะพี่ก็จะไปเซิร์งมันที่หลังนะ ก็คือเป็นยังไงไปดูกันเลย ตายซะตายซะแป๊บกูขอเวลาแป๊บนึง
2,000 years later.
มาแล้วตอนนี้กูกำลังได้รับพลังขั้นใหม่สำหรับวันที่กูหายไป5วันโดยที่ไม่อัดที่อะไรเลยคือเปลืองไฟล์แล้วก็ ฟาร์มนานมาก ตอนนี้ก็ได้พลังมาแล้วแล้วนี่คือวันที่23ถึงวันที่25พี่จะ เฮ้ยนี่มันใคร Vampire Hunter Trainer โอ้โหทีเดียวตาย พี่ก็มีความคิดที่แบบสุดโต่งนะพี่จะไปฟาร์มของเพื่อที่จะจัดการในนั่นนะ แต่ดูเหมือนมันจะเป็นอมตะใช่ไหมอันนี้เราก็เจอเป็นซาก เหมือนแบบรังมังกรไฟใน Ice and Fire Mod อะครับก็คือลงมาในเหมืองก็เจอเป็น spawn แมงมุมนะก็ เต็มตัว คืนนี้พี่ก็ไม่ฟาร์มเวลอยู่แล้วไงคือพี่เก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับน้องๆคือพี่เก่งก็คือพี่สามารถฆ่าแมงมุม3ตัวภายในพริบเดียวได้อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่นี่ อันนี้พี่ก็ขุดแม่งก่อนนะมันเกิดมาใหม่ฆ่าปุ๊บเกิดปั๊บนี่เราก็จะเป็นฟาร์มเลเวลนะครับโอเค ในกล่องมีอะไรบ้างโอ้โหเกลือมากเลยนะครับสำหรับ mod นี้ โอเคนะครับเราก็จะ ขุดเป็นเหล็กต่อนะ แล้วก็ขุดเป็น redstone นะครับอันนี้ก็ดูท่าเหมือนจะมี สิ่งที่เรียกว่า diamond นะถ้าเป็นแนวแบบเนี้ยคือใน Minecraft สมัยก่อนมันมีนี่ครับมันมียิงด้วย คือพี่อาจจะไม่ว้าวเลยนะเพราะว่าอันนี้พี่พากทีหลังไงถ้าพี่แบบ อัดไปด้วยนะคือสุดยอดสุดโต่งจริง โอเคตอนนี้ก็ ขอแพร่เชื้อไว้ที่นี่สักหน่อยแล้วกัน แพร่เชื้อแวมไพร์ไว้ ดูดเลือดดูดเลือดคืออันนี้ก็ไม่รู้ตัวเมียตัวผู้นะอันนี้มาแล้วนี่ถึงบ้านแล้ว ไอ้โง่เอ้ย นี่แน่ไอ้เหี้ยเผาแม่งก็สิ้นซากไปเลยสิ <laughs> บ๊ายบายน่ากินดูชิวลาก่อนลาก่อยกดไลค์ Subscribe